สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ช่วงค่ำๆของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม มื้อนี้มี สองค่าย สองสี สองรุ่นนะครับผม มา อ่ารีวิวให้ดูนะครับ มี สองสีครับผม ยันมาคูโบต้านะครับ ในราคาเท่าๆกันนะครับ ในราคาซ้ำๆกันครับพี่น้อง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท มาเบิ่งว่าสองรุ่นนี้ แตกต่างกันจังใดนะครับ แต่ว่าในราคาซ้ำๆกันครับพี่น้องครับผม คันนี้ยันมา วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ ห้าสิบเจ็ด แรงม้าครับพี่น้อง ห้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ส่วนคันนี้คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที อ่า สี่สิบ แรงนะครับพี่น้อง อันนี้ สาม สูบ อันนี้ สี่ สูบนะครับ ครับ แต่ราคาซ้ำกันครับพี่น้องตามความ นิยมนะครับ ถ้าเฮาบ่เล่นตามกระแสยันมาก็ดีครับพี่น้อง เฮากะในราคาจ่ายพอๆกันเฮากะสิได้ตัวใหญ่นะครับ รุ่นนี้นะครับผมรุ่นนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ ถอยหลัง แปด เกียร์นะครับ เครื่อง สี่ สูบนะครับผม เครื่อง สี่ สูบ สามพัน น้อยๆ สามพัน กว่า ซีซี สิบหก วาล์วนะครับผม สิบหก วาล์ว ครับ เรื่องกำลังแรงมาเนี่ยหายห่วง ระบบ โฟร์ wheel drive เหมือนกันนะครับ กับเครื่องสี่ล้อ สามห้าเจ็ด เอ นะครับผม สเปคกับเป็นยางด้านหน้า แปดขีดสิบแปด หลัง สิบสามจุดหก ขีดยี่สิบหก นะครับ รุ่นนี้ยังบ่แม่นอ่ารุ่น แอล วัน นะครับผม รุ่นนี้ยางหลังยังหน่อยอยู่ ครับผม ระบบเกียร์ก็คือการเดินหน้าแปดถอยหลังแปดครับพี่น้อง เปลี่ยนทิศทางใต้พวงมาลัยเป็นระบบ อ่า synchro shuttle หรือเดินหน้าถอยหลังบ่ต้องหยุดรถนั่นแหละครับพี่น้อง ครับ พร้อมใส่พร้อมสอยครับพี่น้อง อ่าคันนี้ติดมากก็จะเป็นผันหก ผันหกใบยี่สิบสี่นะครับ หกยี่สิบสี่ ติดมากับรถครับพี่น้อง ยางหน้าหลังกับมาเดิมกับรถนะครับยางหลังนี่ก็ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับยางหน้านี่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เครื่องเกียร์ดีทั้งสองคันนะครับ รับประกันเครื่องยนต์ ครับ เบาะมีขาด รถพึ่งเขาครับ เดี๋ยวถอดไปหุ้มให้นะครับ หลังคามีแตกนิดนึงแตกขอบครับพี่น้อง คันนี้ชั่วโมงการเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับผมชั่วโมงการเฮ็ดงาน สามพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับ สามพันหกร้อย ชั่วโมงอยู่นี่ชั่วโมงแท้เดิมนะครับผมมาจังไดขายจังสันนะครับหลายตะขายตามหลายหน่อยขายตามหน่อยครับพี่น้องแจ้งกันตรงๆนะครับผม ชั่วโมง ครับ อ่ะเดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังให้เบิ่งครับพี่น้อง เสียงเครื่องนิ่มๆครับพี่น้อง สิบหกวาล์ว เอ่อน้ำมันกระชอนนี่เป็นเรื่องปกติเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า มันไก่ กับขอเวียงหมองเติมน้ำมันครับ อ่ะราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับพี่น้อง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ทิชชู อ่ะครับผมมาเบิ่งขั้นต่อมานะครับผม ส่วนขั้นนี้ก็จะเป็น คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับอ๋อลืมบอกขั้นนี้ปีหกห้านะครับผมปีหกห้าในราคาเท่ากันครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ อ่าขั้นนี้ก็จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับผม ดี ที ปีหกสามครับพี่น้อง ปีหกสาม รุ่นนี้ก็จะเป็นเดินหน้าแปดถอยหลังแปดครับเปลี่ยนทิศทางใต้พวงมาลัยเหมือนกันนะครับแต่ว่า คูโบต้าเฮากับ อ่าสิได้สามสูบนะครับผมสามสูบเครื่องพันแปดร้อยกว่าซีซี ครับผมยางหน้ากับแปดขีดสิบหกยางหลัง สิบสองจุดสี่ขีดสิบสี่เอ้ยขีดยี่สิบสี่นะครับผม สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่นะครับ คันนี้ก็สวยๆนะครับด้านหน้าผันหลังผมใส่ผันหลังใหม่นะครับ ครับรถพึ่งเขามานะครับผม สีข้านถลอกเนี่ยจักหน่อยก็เลย เก็บสีนะครับ เก็บสี ข้านนะครับนอกนั้นก็ตัวรถสีสันเดิมๆนะครับเป็นสีสันเดิมๆหมดเลยด้านบน ครับ คันนี้ก็พร้อมใส่พร้อมสอย สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับพี่น้อง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท อ่ะเดี๋ยวทดสอบให้เบิ่งครับ เดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังให้เบิ่งครับ โอ้ยเห็นซึมๆกันนี่ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องพอดีให้แม่ไอ้พอดีให้แม่บ้านมาถือกล่องให้แล้วลูกตื่นพอดีครับ <laughs> ลูกตื่น ลูกน้อยค่อยพอดีตื่นพอดีกันเลยเป็นชุกละหุกจังไดดอกครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังให้เบิ่งจักคราวครับ สภาพพร้อมใช้ครับผมคันนี้กะเครื่องเกียร์ดีน้ำบ่ดันบ่ไอนะครับผม สามสูบพันแปดร้อยซีซี น้ำมันเพิ่นก็สิบ่กระชอแห้งคือจังสี่สูบนะครับ สี่สูบ สามพัน กว่าซีซี อันนั้นคือรถใหญ่นะครับผมยัดมานี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วน้ำมันกระชอออกแต่ว่าที่เฮาเปิดเบิ่งคือมันมีไอออกระบายหรือบ่มีแค่นั้นเองนะครับผม อ่ะส่วนคันนี้กะพร้อมใช้พร้อมสอยนะครับปีหกสาม สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ปีหกห้าครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทคือกันทั้งสองคันพร้อมใช้พร้อมสอยรับประกันเครื่องยนต์นะครับรับประกันเครื่องเกียร์ดี ทั้งสองคันนะครับบ่มีหลุด ครับตามความนิยมคูโบต้าเฮาก็สิได้ อ่าสเปคน้อยลงแรงมาน้อยลงครับโตน้อยลงนะกำลังเครื่องยนต์พวกกะสีน้อยลงประมาณนี้นะครับผมส่วนถ้าเฮาเล่นยันมาเฮาก็สิได้โตใหญ่เครื่องใหญ่ ครับการใช้งานก็สิค่อนข้างจะได้เปรียบคูโบต้าประมาณนี้นะครับในราคาสองหมายถึงในราคาสองคันแล้วกันในสองรุ่นนี้เด้อครับพี่น้องมักรุ่นใดก็ เลือกเอาครับพี่น้องยันมาก็ดีคูโบต้าก็ดีครับผม อยู่ที่ว่าเฮา อ่ามักรุ่นใด ครับงบประมาณเฮา ตั้งไว้อยากได้รุ่นใดประมาณนี้ครับพี่น้องครับผมอ่ะบ่เอาหลายใจห่างนะครับผม ครับ ทั้งสองคันโทรมาติดต่อสอบถามกันได้ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สามนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ห้างหุ้นส่วนจำกัด พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ก็พอมีรถอยู่ประมาณยี่สิบคันนี่แหละครับพี่น้อง บ่ค่อยได้ซื้อรถหลายด้วยสถานการณ์ชายแดน บ่อ่าปกตินะครับเพราะว่าผมห่างชายแดนบ่ไกลนะครับผม ห่างบ่ไกลปานใด อำเภอเบญจลักษ์ก็ติดกับอำเภอกันทรลักษ์นั่นแหละครับเป็นอำเภอแยกออกมานะครับผม ด้วยสถานการณ์ที่ไกลชายแดนก็เลยบ่กล้าซื้อ รถหลายนะครับ ชายแดนบ่ปกติปานใดมื้อนี้ลูกค้ามาซื้อรถ คันหนึ่งนะครับคูโบต้าสี่สิบแรงช้างศึกก็ว่า กำลังตั้งป้อมปืนใหญ่อยู่ว่าซั่นครับอยู่ในอยู่ใน พื้นที่ของชาวบ้านครับผมอ่ะกะ เอาใจซอยให้ผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปได้โดยเร็วและก็ไปได้ด้วยดีนะครับพี่น้อง ครับ เอาใจซอยทุกฝ่ายนะครับผม เอาใจซอยกำลังทหารนะครับผู้อยู่แนวหน้านะครับ ผู้อยู่ด้านหลังกะ ไอ เอาใจซอยสนับสนุนนะครับผมสนับสนุน ให้ แนวหน้ามี กำลังใจในการปกป้องประเทศต่อไปนะครับผมอ่ะประมาณนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม เว้าผิดเว้าถูกขอโทษขออภัยครับพี่น้องช่วงค่ำมารีวิวกะเริ่มล้าสมองเริ่มล้าร่างกายก็เริ่มล้าจากการเหตุงานขอโทษขออภัยครับพี่น้อง เดี๋ยวนำไปแก้ไขปรับปรุงต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับขอให้เฮงๆรวยๆไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี แทรกเตอร์ครับสวัสดีครับผม